สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับข้าวอบธัญพืชนะครับของ ezygo ซึ่งหาซื้อได้ตามเซเว่นนะครับก็ถ้าเกิดดูตามส่วนประกอบเนาะมันก็จะมีแต่ข้าวนะครับกับเม็ดธัญพืชจริงๆแหละโอเคเรามาอ่านส่วนประกอบกันนะครับว่าในนี้มีอะไรกันบ้างในนี้เขาเขียนว่า ข้าวกล้องหอมมะลิผสมกับข้าวกล้องหอมแดงและข้าวบาเล่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือไอ้สามอย่างนี้รวมกัน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะมีถั่วแดงญี่ปุ่นด้วยนะต้องมีถั่วแดงญี่ปุ่นนะครับแครอทข้าวโพดหวานและถั่วลันเตา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เครื่องปรุงต่างๆ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ควีนัวดำนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเคครับคราวนี้เรามาแกะชิมกันเลยว่ามันจะเป็นกันยังไงบ้าง เฮ้ย กลิ่นออกมาค่อนข้างจะดีนะครับจะมีกลิ่นแบบธัญพืชออกมาถ้าเกิดใครเคยกินข้าวอบธัญพืชนะตามร้านอาหารทั่วไปเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นอย่างนั้นเลยนะครับ โอ้โห อ่ะในบล็อกนี่นะครับมันเป็นวงกลมในบล็อกเนี่ยได้เป็นสี่เหลี่ยมอ่ะเพี้ยนให้ดูนะครับเห็นไหมครับก็จะมีเห็นชัดเลยว่าเขาเน้นข้าวกล้องเป็นหลักนะครับแล้วก็จะมีพวกแครอทพวกข้าวโพดและถั่วลันเตาโอเคมาเทลงไปนะครับ เออการทำเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนี้มันก็ดีนะครับมันทำให้ข้างบนกับข้างล่างนะครับเทออกมาแล้วแบบสีไม่ตัดกันนะโอเคคราวนี้มาชิมเรื่องรสชาติกันดีกว่ากลิ่นก็หอมนะครับหอมธัญพืชออกมาแล้วก็มีกลิ่นของข้าวหอมมะลิออกมาด้วยคือข้าวกล้องหอมมะลิมันจะมีกลิ่นอย่างนี้ออกมานะครับคราวนี้มาชิมรสชาติกัน อืม คือเห็นไหมครับที่พี่แอนชี้ธัญพืชก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะอย่างแรกก็คือว่า มันได้รสชาติของข้าวกล้องนะครับที่สำคัญคือตัวเนี้ยจืดแล้วก็ผัดด้วยน้ำมันน้อยซึ่งค่อนข้างที่จะประทับใจมากถ้าเกิดคนเป็นพวกที่เขาเรียกว่าสายรักษาสุขภาพอะเวลาเรากินไอ้พวกอาหารอย่างเงี้ยครับเราจะไม่ชอบน้ำมันและอันเนี้ยก็ทำได้ดีคือแทบจะไม่มีน้ำมันเลยนะครับ แล้วก็ได้รสชาติเนี่ยความจืดความหวานที่ได้เนี่ยมันจะได้มาจากไอ้นี่ครับไอ้พวกข้าวโพดกับถั่วนะครับ แล้วก็ถั่วลันเตาอะไรพวกนี้ หรือถั่วแดงญี่ปุ่น ซึ่งมันจืดสำหรับคนที่ชอบเขาเรียกอะไรครับสายชีวจิตอาจจะชอบแต่สำหรับคนธรรมดานะครับเราก็ต้องมีแน่นี่แน่นอนครับ ปึ๊บนะครับต้องเหยาะไปหน่อยนะครับกับเครื่องปรุงรส แล้วถ้าเกิดคราวนี้เรากินกับเครื่องปรุงรสเนี่ยจะ อืม จะอร่อยขึ้น ก็จะมีรสชาติมากขึ้นนะครับก็คือว่าถ้าเกิดใครเป็นชีวจิตเนี่ยพูดตรงๆเลยกินเปล่าๆคุณจะชอบมากแต่คนธรรมดานะครับกินเปล่าๆจะไม่ชอบเพราะว่ามันจืดความหวานที่ได้มาจากไอ้พวกแค่ถั่วแดงข้าวโพดแล้วก็ถั่วลันเตาเนี้ยคนธรรมดาจะกินยากแต่ว่าชีวจิตเขากินได้ดังนั้นนะครับถ้าคนธรรมดาจะกินนะครับแนะนำว่าต้องหยอดเครื่องปรุงรสเข้าไปเมื่อกี้พี่ท่านหยอดเข้าไปนิดหน่อยก็โอเคนะถือว่าเป็นรสชาติที่คนธรรมดากินได้นะครับหรือบางทีถ้าเกิดคุณชอบเผ็ดคุณก็ต้องใส่พริกน้ำปลานะครับมันจะช่วยได้แต่ความจริงอ่ะ รสชาติอย่างนี้เนาะถ้าเกิดรักษาสุขภาพจริงก็กินเปล่าๆดีที่สุดนะครับผมถ้าเกิดกินได้นะแล้วก็อร่อยด้วยโอเคครับก็ขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม